สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะสองตัวบนชุดเดียวค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะคะ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการคิดคำนวณกันเลยนะคะ เรานำรางวัลที่หนึ่งนะคะตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวค่ะ หาค่าหลักสิบนะคะบรรทัดที่สอง นำเลขรางวัลที่หนึ่งหกตัวตั้งนะคะตามด้วยเลขท้ายสองตัวเหมือนกันค่ะ เรานำนะคะบรรทัดแรกนะคะเรานำหลักหมื่นนะคะบวกหลักหน่วยบนนะคะตามด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกศูนย์คงที่ค่ะบรรทัดที่สองค่ะเพื่อหาค่าหลักหน่วยนะคะนำหลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสี่บวกแปดนะคะเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสาม สองครั้งนะคะเท่ากับหก หกบวกสิบสองเท่ากับสิบแปด เราใส่แปดหลังค่ะ บวกศูนย์คงที่นะคะเราใส่แปดหลัง มาต่อเลยค่ะสี่นะคะ บวกเจ็ด สองครั้งนะคะสี่ สี่บวกเจ็ด สองครั้งนะคะเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามนะคะ เท่ากับยี่สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบหกนะคะเราใส่หกหลัง เรามาตรวจผลเลยนะคะดาวเรืองคำนวณได้แปดหกค่ะเรามาดูนะคะ รางวัลเลข เลขท้ายสองตัวบนนะคะรางวัลที่หนึ่ง แปดหกนะคะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะ เรานำเจ็ดนะคะบวกหก เป็นสิบสาม สิบสามบวกสาม สองครั้ง สิบสามบวกหกเท่ากับสิบเก้าบวกศูนย์คงที่เราใส่เก้าหลังนะคะ มาดูบรรทัดต่อมาค่ะเจ็ดบวกสาม สองครั้ง เจ็ดบวกหกนะคะเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสาม เท่ากับสิบหก บวกห้าคงที่ค่ะเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะเราใส่หนึ่ง ดาวเรืองคำนวณได้นะคะเก้าหนึ่งนะคะเรามาตรวจผลเลยค่ะ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะเก้าหนึ่งเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาต่อบรรทัดถัดมานะคะหกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่นะคะ บวกสอง สองครั้งเท่ากับสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ค่ะเราใส่หนึ่งหลังนะคะ บรรทัดที่สองค่ะหาค่าหลักหน่วยหกบวกเก้า สองครั้งนะคะ หกบวกสิบแปดนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองนะคะเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งโทษค่ะบวกห้าคงที่ค่ะ เท่ากับสามสิบเอ็ด เราใส่หนึ่งหลังนะคะ เรามาตรวจผลนะคะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะคะ ออกหนึ่งหนึ่งค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้หนึ่งหนึ่งเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ เรามาดูงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเลยนะคะ เมื่อกี้เราคำนวณสูตรย้อนหลังกัน งวดประจำวันที่หนึ่งนี้จะออกมาเป็นตัวเลขอะไรนะคะสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะคะห้าบวกแปด สองครั้ง เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ค่ะเราใส่หนึ่ง บรรทัดถัดมาค่ะ สี่ บวกห้า สองครั้งนะคะเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะคะ เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าคงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดหลังค่ะ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะดาวเรืองดาวเรืองคำนวณได้หนึ่งเจ็ดนะคะ เราก็ต้องรอ ลุ้นผลนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ ว่าแนวทางสูตรคำนวณหวยที่ดาวเรืองคำนวณนี้จะเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือหลุดนะคะ เป็นแนวทางคำนวณ เป็นแนวทางสูตรคำนวณหวยค่ะเผื่อท่านใดชอบนะคะก็พิจารณาหรือไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยค่ะ วิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังค่ะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวเรืองก็ขอลากันไปก่อนค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล โชคดีทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ